สำหรับคลิปนี้ผมทำมาช่วยคนที่ยังติดอยู่ rank Commander และอยากจะไป rank Con แต่ยังไม่รู้ว่าจะเล่นฮีโร่ตัวอะไรดีให้มันแบกทีมได้ ผมแนะนำฮีโร่ตัวนี้เลยวูคอง เพราะว่าวูคองเนี่ยเป็นฮีโร่ late game ที่โหดมากๆ สามารถ burst ชุดเดียวตายได้เลยครับ แล้วก็มีความสามารถในการแยกดัน เอา object ก็ไวนะครับผมตีป้อมก็ไวครับ แล้ววูคองเนี่ย solo God ได้ด้วย เพียงแค่ขาย boots ลอกเป็นดาบดูดเลือดเนี่ย solo God ได้แล้วชิวๆเลยครับผมตีตายไวด้วยนะครับ แล้ววูคองเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่เล่นยากเลยครับผมพวก mechanic skill ต่างๆ combo ต่างๆเนี่ยมันเข้าใจง่ายครับ มันอาจจะมีตัว late game ที่เก่งกว่าอย่างเช่นหยาน แต่ว่าหยานเนี่ยมันต้องอาศัยความชำนาญไง แต่วูคองเนี่ยมันแค่อาศัยจังหวะการเข้าทำจังหวะการเดินเกมแค่นี้มันก็เล่นได้แล้วครับแบกทีมสบาย ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนการเดินเกมไปด้วยนะครับผมแล้วก็จะสอน trick ต่างๆนะครับผมเวลาเล่นวูคองเนี่ยเข้าทำยังไงให้ศัตรูแบบไม่เห็นตัวเลย อยู่ๆลิงมาพุ่มนี้ยังไงเนี่ยคลิปนี้มีให้ทุกคนแน่นอน แต่ก่อนจะไปดูการเดินเกมเนี่ยผมมาแนะนำ combo แล้วก็ skill ต่างๆของวูคองก่อนดีกว่านะครับมาเริ่มกันที่ passive ครับ passive ของวูคองเนี่ยเมื่อเรากด skill ใดก็ได้ 1 2 3 เนี่ยวูคองจะเพิ่มพลังโจมตีตัวเอง แล้วก็จะเพิ่มอัตราคีด้วยแล้วจะเป็นการโจมตีที่กระโดดเข้าไปตีนะครับผมจากปกติแล้วเนี่ยวูคองจะตีแบบนี้ครับ เนี่ยตีแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเรากด skill ใดก็ได้ผมกด 1 วูคองจะกระโดดเข้าไปฟาดทันทีครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill 1 skill 1เนี่ยกดแล้วจะหายตัวทันทีเลยนะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมองเห็นเราได้ก็ต่อเมื่อเขาออก item roam เป็นเปิดตา หรือว่าเราวิ่งเข้าไปในป้อมเนี่ยป้อมมันมองเห็นนะไม่ใช่ป้อมมองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เห็นปะป้อมมองเห็นป้อมยิงทันทีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถหายตัวเข้าป้อมเขาได้นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill 2 skill 2เนี่ยกดปุ๊บกระโดดครับปุ๊บมาแบบนี้ กระโดดนี้สามารถกระโดดข้ามสิ่งก่อสร้างได้ด้วยนะเนี่ยสิ่งกีดขวางต่างๆ กระโดดข้ามได้นะครับผม ถ้ามันไม่ได้กว้างจนเกินไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ulti นะครับ ulti เนี่ยกดแล้วจะ stun ศัตรูรอบๆตัว แล้วก็ทำ damage ด้วยนะแบบนี้นะครับผมปึ้ง stun ทำ damage ครับ แล้วยังสามารถกดอีกทีหนึ่งเพื่อหายตัวได้เป็นเอาไว้จุกนะครับผม เข้าไปล้วงเสร็จหายตัวออกมาอะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจ skill ของวูคองกันแล้วนะว่ามันทำงานยังไงบ้างครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของวิธีการ combo เรามาเริ่มกันที่ combo แรกครับ combo แรกเนี่ยจะเป็น full combo นะครับผม เราจะเปิดด้วย skill 2แล้วก็ทุบ1ที กด skill 2กดตี กด skill 1กดตี กด ulti กดตีครับผม แล้วก็หายตัวออกมาดูภาพ กด 2 กดตี กด 1 กดตี กด ulti กดตี หายตัวออกมาเผื่อใครมองไม่ทันนะครับ ผมจะทำให้ช้าๆอีกหนึ่งครั้งนะครับผม combo มันก็คือกด 2 กดตี กด 1 กดตี กด ulti กดตีนะครับผมแบบนี้ กด 2 ตี 1 ที กด skill 1 ตี 1 ที กด ulti ตี 1 ที กด ulti ออกมา แต่ถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ย skill 2เนี่ยมันจะ cooldown วนกลับมานะ เพราะว่าพลังแฝง Devil Awakening นะครับผม พลังแฝงนี้เนี่ยเวลาที่เรากด ulti เนี่ย skill 1 skill 2 จะ cooldown ไวครับ แล้วเซตนี้เนี่ยเรามีลด cooldown ถึง 20%แต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ย skill 2 มันไม่ได้ cooldown ไวขนาดนี้นะ late game เนี่ยเรามีของเต็มครับผม แล้วก็ skill 2เราเนี่ยอัพเยอะ cooldown มันเนี่ยวนกลับมาได้อีกหนึ่งครั้งในช่วง late game เนี่ย ถ้าเกิดเรา combo ชุดหนึ่งไม่ตายเนี่ยเราอาจจะตามไปซ้ำด้วย skill 2อีกทีนึงก็ได้ หรือว่าเราอาจจะโดดด้วย skill 2ออกมานะครับแต่ late game แล้วเนี่ยตัวบางๆเนี่ยโดนวูคองทุบเข้าไป2ที3ทีเนี่ยตายแทบจะหมดแล้วนะครับแต่คุณก็ต้องดูดีๆนะว่าคุณจะเอา skill 2เนี่ยไว้ตามไปฆ่าหรือว่าใช้หนี แต่ที่ผมได้บอกไปอะ late game อะตัวบางๆอะแล้วทุบ2ที3ทีตายแล้ว ผมแนะนำว่า skill 2อันเนี่ย เอาไว้หนีน่าจะดีกว่า เพราะว่าเราเข้าไปล้วงได้แล้วเราออกมาได้เนี่ย อันนี้คุ้มกว่า แต่ถ้าเกิดเราตามต่อตามสุดเนี่ยผมว่า ถ้าเกิดเราพลาดขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในช่วง late game เพราะเราจะต้องรอ cooldown เกิดนาน ในส่วนของ combo ของวูคองเนี่ยก็จะมีเท่านั้นนะ อันนั้นจะเป็น full combo แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่มันสำคัญมากๆในการเล่น trick แรกครับจะเป็น trick การมุดพุ่มโดยที่ศัตรูแบบไม่เห็นนะครับผม เราเป็นลิงเรามี skill หายตัวเนี่ยเราไม่ควรที่จะเดินเข้าพุ่มแบบนี้นะ เราควรจะใช้ skill 1ในการเข้าพุ่ม เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าจะมีใครยืนอยู่ตรงนั้นบ้าง แต่เนี่ยถ้าเกิดเราเห็นอยู่แล้วว่า carry เขายืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย แล้วเราอยากเข้าพุ่มแล้วไปฆ่าเขาโดยที่เขาแบบไม่ทันตั้งตัวเขากำลังยืนตี creep อยู่หน้าป้อมเนี่ยเราเข้าแบบนี้ได้นะครับพอจะถึงพุ่มเนี่ยเรากด1เลยครับผมเพื่อจะหายตัวเข้าไป กระโดด2เข้าไปกดตีป้องป้องแบบนี้คือตายแล้วนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปลิง late game ครับทุบ2ที3ทีเนี่ยพวก carry ก็ตายแล้ว และ trick นี้เนี่ยมันเอาไปเสริมกับการที่แบบย้ายพุ่มเปลี่ยนพุ่มด้วยนะเวลาที่เราเล่นวูคองเนี่ยถ้าเกิดเราจะย้ายพุ่มเนี่ยเราควรจะต้องหายตัวเพื่อย้ายพุ่ม เพราะเราจะไม่รู้เลยครับว่าใครจะอยู่พุ่มไหนบ้างดักเราบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะย้ายพุ่มเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้กด skill 1เพื่อย้ายพุ่มนะครับผมอ่ะแบบนี้นะผมจะทำให้ดู เนี่ยกด1เพื่อย้ายพุ่มเลยนะครับผมไม่ต้องแบบเดินธรรมดานะเพราะว่าเราเป็นวูคองไงเราจะต้องเข้าไปฆ่าคนอ่ะ ถ้าเกิดเขาเห็นเราแล้วว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเขาไม่มาให้เราฆ่าง่ายๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือต้องทำให้ชินนะเวลาที่เราจะย้ายพุ่มไปไหนนะครับผมแล้วถ้าเกิดเราอยากย้ายไปพุ่ม blue ล่ะพุ่ม blue เนี่ยเอาไว้ดักพวกคนที่เดินจากเลนล่างเข้ามาเลนกลาง เราห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดนะแบบห้ามหายตัวไปอย่างเงี้ยเพราะมันไม่ทันครับป้อมมันจะเห็นเนี่ยระยะเนี่ยคือป้อมเห็นแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นเลือดป้อมเนี่ยแปลว่าป้อมเห็นเรานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสมมติเราอยากจะย้ายจากพุ่มนี้ไปพุ่ม blue หรือว่าเราอยากจะย้ายจากพุ่มนี้มาพุ่ม blue เนี่ยก็แบบนี้เลยครับผมใช้ skill 2ข้ามนะแล้วก็ใช้ skill 1 skill 1เนี่ยต้องเข้ามาปลายพุ่มนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบ เราเข้าอย่างนี้ หรือว่า เราเข้าอย่างนี้เนี่ย ศัตรูเนี่ยที่เขาเดินมาตรงเนี้ยเขามีโอกาสเห็นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขามาตรงเนี้ยเขามีโอกาสเห็นแล้วนะ เห็นปะ แต่มันจะไม่เห็นปลายพุ่มนะแต่ถ้าเกิดเราเดินเข้าปลายพุ่มอย่างเงี้ย คือเขาจะไม่เห็นแล้วเราจะมีโอกาสได้ฆ่านะครับผม คือจากพุ่มนี้ก็ทำได้นะทุกคนพุ่มนี้เราก็บีบเดินลงล่างมาแล้วก็โดดแล้วก็เข้าปลายพุ่มเห็นปะถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยโอกาสที่เราจะดักฆ่าเนี่ยมันจะสูงมากขึ้นนะต่อมาเนี่ยจะเป็น trick ไหลเข้าไปล้วงนะผมจะเรียกประมาณนี้แล้วกันมันสามารถ ไหล creep ได้หรือว่าไหลแท้งตัวข้างหน้าได้เพื่อจะเข้าไปล้วง carry ตัวข้างหลังนะครับผมคือสมมติถ้าเกิดมอทอสเป็น creep เนี่ยผมก็จะ skill 1เพื่อจะไปตีมอทอสแล้วก็ skill 2เพื่อจะไปตีแฮเตะและถ้าสมมติว่ามอทอสเป็นแท้งนะครับผมก็จะเหมือนกันเลย skill 1เพื่อไปตีมอทอสแล้วก็จะ skill 2ไหลเข้าไปตีแฮเตะอ่ะอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ตอนวิ่งเข้าไปเนี่ยเราจะกด 1 เข้าไปก่อนนะครับแล้วเราก็ 2 เพื่อไปหาไฮยาเตะแล้วก็ combo ฆ่าได้เลย อ่ะแบบนี้ 1 ตีมาทอสไหลเข้าไปไฮยาเตะแล้วก็ combo ฆ่าอ่ะประมาณนี้ เห็นปะมันเข้าไวมากเลยนะไฮยาเตะเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทุกคนว่าจะเข้าไปแบบนั้นเขาไม่คิดว่าเราแบบจะไหลเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเจอลิงเนี่ยต้องระวังเลยนะระวังโดนไหลเข้ามานะแล้วทุกคนก็อาจจะมีคำถามเอาพี่แล้วทำไมถึงไม่ skill 1แล้วก็ skill 2ก็ไปทุบไฮยาจะทำแบบนั้นให้มันยากทำไมทุกคนดูนะระยะ skill การหายตัวเนี่ยมันหมดเวลาก่อนที่จะไปถึงฮายาอ่ะถ้าผมเข้าระยะเนี่ย เมื่อผมหายตัวเนี่ยตรงนี้คือผมหมดแล้วนะเนี่ยผมหมดหายตัวแล้วแล้วผมจะโดนอะไรผมจะโดนแทงครับแทงเขาจะขัดเราแน่นอนเราไม่ทันได้กระโดดอย่างนี้หรอก แทงเขาขัดเราก่อนนะครับผมถ้าเกิดเป็นเทนเนี่ยเทนแค่มันเห็นลิงโผล่ใช่ปะ มันก็ skill 2ยัดหรือว่ากดแหวนแล้ว แต่การที่เราเนี่ยเข้าไปแบบเนี้ยทุกคนดูเราโดดได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่ะเนี่ยคือเราถึงแล้วนะเนี่ยเราโดดได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยคือเราถึงแล้วแล้วเราไปแล้วอ่ะเราถึง carry แล้วแล้ว trick นี้เนี่ยมันยังสามารถปั่นศัตรูได้ด้วยนะคือเราทำเป็นวิ่งถอยแต่ว่าเราวนกลับไปแบบเราโดนแทงไล่ใช่ปะสมมติว่าเราถอยนะ เราถอยแต่เราวกไงแล้วเราม้วนกลับไปหา carry เขาใหม่ อ่ะแบบนี้ได้นะครับผมเพราะว่าตอนก่อนหายตัวเนี่ยเขาไม่ได้เห็นเราวิ่งเข้าไปไงเขาเห็นเราวิ่งหนีอ่ะเด้อทุกคนดูนะภาพก่อนหายตัวเขาเห็นเราวิ่งถอยหลังแต่อยู่เราวกกลับไปอ่ะ คือเขาไม่ได้เห็นเราแบบอย่างนี้ไงเนี่ยมุ่งเข้าไปเลยอย่างเงี้ยคือเขาเห็นแล้วนะว่า carry ว่าลิงจะเข้า carry ก็ต้องถอยแล้วแต่ถ้าเราหนีอย่างเงี้ยแล้วอยู่แล้วเราวกอย่างเงี้ย carry เสร็จเลยนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะสำหรับการ combo หรือว่า trick การเล่นต่างๆนะที่ผมรู้เนี่ยตอนนี้มันมีเท่านี้นะที่นึกออกอ่ะมันมีเท่านี้แต่ว่าถ้าเกิดใครมีอะไรที่มันมากกว่านี้แล้วอยากเสริมเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมโอเคแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมการเดินเกมเนี่ยผมขอทุกคนหน่อยนะครับผมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับผมคนละไลค์ก็ยังดีนะคลิปเราเนี่ยจะได้ขึ้น feed นะช่องของเราเนี่ยมันจะได้ไปต่อได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมช่วยกันหน่อยนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมเลยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คนสนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทยสามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่วูคองนะครับผมในคลิปนี้นะผมจะมาแนะนำตัวที่ใช้แบก rank ขึ้น Con นะครับผมแนะนำเป็นวูคองนะเพราะว่าวูคองเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ทำอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอา object ต่างๆนะครับผมหรือว่าการแยกดันตีป้อมการดักฆ่าการคุม map วูคองเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีมากๆเลยโดยเฉพาะการคุม map ไปช่วง late game นะเพราะว่าแบบถ้าเกิดวูคองหายแล้วถ้าเกิดคุณแบบซ่อนจุดดีๆซ่อน การเดินดีๆเนี่ยศัตรูเนี่ยจะเล่นยากมากๆเพราะว่าเขาต้องระวังเรานะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็มีตัวแก้เราถึง2ตัวเลยนะครับผมก็จะเป็นเอลสุแล้วก็อิลูเมียครับเอลสุเนี่ยมี trap เนาะ trap ของเอลสุเนี่ยมันจะมองเห็นเรานะถ้าเกิดเราเดินเข้าไปแล้วก็อิลูเมียเนี่ยกด ulti หาเราได้ถ้าเกิดแบบเขาสงสัยว่าเอ้ยเราอยู่ไหนเขาอาจจะกด ulti หาเกมนี้ผมอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับผมและเกมที่เล่นอยู่ในตอนนี้ก็จะเป็น rank Commander นะครับผม ที่ผมมาเล่น rank นี้เนี่ยเพราะว่าจะให้ดูการเดินเกมของ rank นี้นะ ถ้าเกิดเราอยู่ rank Con เนี่ยเราจะเดินเกมประมาณไหนโอ๊ย ขอทุบอิลูเมียหน่อยและคีอีกหนึ่งดอก คีดิผมไม่คีผมคีหน่อยดิคีแล้วครับผม แล้วเปิดเกมมาเป็น triple kill แบบนี้โอ้โหหวานฉ่ำผมบอกเลย เราจะออกมาเป็นถุงมือ3อันก่อนนะครับผมออกเป็นดาบฟาร์มไม่สิ ออกเป็นแค่ ดาบที่ใช้ฟาร์มนะครับผมยังไม่ขึ้นขั้น2นะแล้วก็ไปขึ้นถุงมือ3อันนะครับผมแล้วก็ค่อยไป ออกเป็นคีย์ใหญ่ ไม่สิผมว่าออกบูทก่อนดีกว่านะครับผม ออกบูทก่อนเนี่ยเราจะได้เดินฟาร์มเดินอะไรได้ไวขึ้นนะครับผม ปุ๊บเปิดให้เพื่อน โอ้โห timing กระโดดเข้ามาปุ๊บโดน skill 2ทันทีเลยนะครับ แยกเลยนะครับผมต้นเกมตัวเราเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ object ที่ผมจะให้ เอาในช่วงต้นเกมเนี่ยผมแนะนำว่าเป็น Dark นะครับเพราะว่าตัวของวูคองเนี่ย มันไม่ได้เก่งแบบต้นเกมขนาดนั้นอ่ะผมไม่อยากให้ทุกคนไปฝืนบวกตรงมังกร มันจะเสียเปรียบนะครับผม ในช่วงต้นเกมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยฟาร์มเอา object ฟาร์มเอา object ครับรอมีของมีแบบดาบคีแล้วก็มี Slick Sting อันเนี้ยก็จะเริ่มฆ่าตัวบางๆได้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดจะแรงๆเนี่ยก็ต้องมีเจาะเกาะดาบแดงนะครับผมก็ late game เลยนะครับแต่ว่า มีดาบคี Slick Sting เนี่ยก็เริ่มเล่นได้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อน ผมจะไม่ออกถุงมือ3อันแล้วเพราะผมคิดว่าถุงมือ3อันเนี่ยมันไกลเกินไปผมอยากได้ดาบคีไวนะครับผมก็จะ ขึ้นเป็น ดาบคีมาในชิ้นที่3เลยนะครับผมเปิดก่อนเลย ไม่คีว่ะทุกคน ถ้าเกิดคีก็น่าจะตายอยู่ปะ บูทเนี่ยเราจะออกเป็นบูทวิ่งไวนะเพราะว่าบูทนี้เอามา combo กับ skill 1นะครับตอนที่เราหายตัวเนี่ยแล้วเราวิ่งไวด้วยเนี่ยมันจะแบบเข้าถึงศัตรูไวโดยที่แบบศัตรูแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ กลับมาฟาร์มต่อนะครับผมยังไม่ต้องไปบวกอะไรเยอะนะเล่นวูคองอ่ะ ถ้าเกิดเราต้องการที่เราจะแบกทีมนะครับผมเราควรจะต้องรวยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟาร์มการหาเงินเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม อันเนี้ยพอเราฟาร์มหมด wave หนึ่งใช่ไหม แล้วก็ ฟาร์มหมดชุดหนึ่งเนี่ยแล้วก็เดินทำเกมทีนึงแบบหาคนอะไรเงี้ยนะครับผมเวลาจะเข้าพุ่มอะไรเนี่ยก็หายตัวเข้าพุ่มนะ ดัก mage เขาครับเพื่อ mage เขากลับกลาง ผมยืนรอเราเดินขยับเข้าไปหน่อยเพื่อจะดูดเงินจากตรงกลางนะเนี่ยเงินนิดหน่อย เปิดก่อนเลย สวย หายตัวออกมาครับประมาณนี้ฆ่าได้แล้วออกเลย อันนี้ถือว่าสวยแล้วเราเดินเกมสวยแล้วต่อให้เราจะฆ่าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เราตัดป่าฝั่งนู้นเขาได้ให้ป่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาเสียเวลาการหาเงินไป10 กว่าวิตรงนี้เราได้เปรียบละ ดูนะว่าไปแล้วฆ่าได้ไหมถ้าเกิดแบบเจ็บๆฆ่าได้ ไม่ถึงเลยครับผม ทุบหน่อยอย่างนี้ตายได้เนี่ย อุ้ย มันสไลด์ ผมทุบคีป เอลสูนะเอลสูมันจะกลับบนแน่นอนมาแล้วครับผมตามนัดกด1ก่อนแล้ว2เข้าไปทุบ ปึ๊กเรียบร้อยตาย ผมจะยังไม่รีบกลับไปฟาร์มทุกคนป่ะเพราะว่าผมเห็น carry เขามาเดินตรงกลางแล้วเดาได้ไม่ยากเลยถ้าเกิด carry เคลียร์กลางแปลว่าอะไร carry เคลียร์กลางเสร็จแล้วเขาจะต้องกลับเลนเขาไงก็คือเลนบนเราก็แค่ดักขากลับเลนบน อันนี้วิธีการอ่านเกมนะ เนี่ยผมว่าเดินเกมประมาณเนี้ยคือเล่นลิงอะเล่นลิงใน rank Commander ผมว่าคนใน rank Commander เนี่ยเขาจะยังแบบ น่าจะยังแบบไม่ได้ระวังตัวขนาดนั้นอะผมว่าเล่นลิงอะคือมันแบกตัวเองอะขึ้น Con ได้เลยแล้วมันก็แบกทีมได้ด้วยนะ ถ้าอยากขึ้น Con เนี่ยก็ลิงนะผมว่าลิงเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์เลย เพราะว่า late game เถื่อนมากครับตบตายหมดอะคือแท้งก็ตายนะถ้าเกิดแบบแท้งมายืนให้ตีอะก็ตายเหมือนกัน แล้วก็เป็นตัวที่เอา object เก่งมากครับแบบ solo god ได้เลยนะครับลิง เราแยกดันครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปบวกเยอะอะไรเลยนะครับผมเราแยกดันเนี่ยเพื่อนเราไปบวกก็ปล่อยเพื่อนเนี่ยคือเราดัน ผมจะแค่เคลียร์ creep พอนะ เพราะว่าเล่นกับอิลูเมียมั่วซั่วไม่ได้นะเข้าไปทุบอิลูเมียแล้วถ้าเกิดแบบ เอา reflex ไวแล้วเราทุบเขาชุดเดียวไม่ตายเนี่ยเราอาจจะแบบ เสียเลือดหรือเราอาจจะตายเองก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเสี่ยงกับอิลูเมียในป้อมนะ ป้อมกลางเอาไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นคือถอยกลับไปฟาร์มเลย เฮ้ยนาคอส เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดผมยืนซ้อนนี่น่าจะได้นาคอสนะ นาคอสเขาจะเข้า blue นะ ตามแผนครับผม ไม่ได้ตามแผนนี่ตามที่คิดไว้นะครับเพราะว่าเขาเหลือ blue ไงเขาก็ต้องเข้า blue อยู่แล้ว เราได้ blue นาคอสมาอย่างนี้แล้วเลนล่างมันฟรีอย่างเงี้ยเราควรจะแยกมาทำเกมเลยนะครับผม ผมฆ่าได้นะเนี่ย มุดพุ่มครับ กด1ตี2ตี ulti ตีตีเรียบร้อยครับผมชุดเดียวหาย เขาไม่มี skill แล้วเพราะว่าเขา skill หมดไปกับ creep แล้วเห็นปะ อย่างที่ผมบอกอ่ะจะไม่ค่อยระวังตัวจะไม่ค่อยระวังแบบว่าวูคองจะกลับมาฆ่าไหมหรืออะไรไหมนะครับเขาเห็นผมเดินออกเขาคิดว่าผมกลับไปฟาร์มแล้วแต่ว่าไม่นะครับผมเราจะกลับไปฆ่าเขาต่อ creep เกิดในป่าก็กลับมาฟาร์มก่อนครับไม่จำเป็นต้องรีบค่อยๆเล่นไปยังไงเราก็ได้เปรียบครับ การเงินเราเนี่ยจะนำขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าเราจะได้ฟาร์มอยู่ตลอดแต่ดูนาคอสดิ นาคอสจะต้องแบบตาย ตายบ่อยมากนาคอสแบบติด fight เลยอันนี้คือ rank Commander เลยนะ rank Commander เนี่ยจะประมาณนี้เลยแบบบวกกันแบบยับยับอะทุกคนไม่ค่อยสน object ไม่ค่อยสนป้อมเนี่ย creep เลนกลาง เสร็จเราแต่นี่คือก็ mage เขาก็ไปเล่นบนอะแล้วเขาชนะ fight อะเนาะ แล้วเราสามารถแบบรับกลางได้เนี่ยคือผมวิ่งรับกลางรับล่างรัวๆเลยนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวนาคอสเกิดมาเนี่ยเขาจะอาจจะต้องมา blue เพราะ blue เขาจะขึ้นเราดักเลยนะครับเรายังไม่ต้องไปทำอะไรเราดักนาคอสก่อนเพราะว่าเราฆ่านาคอสได้ มาแล้วครับผมกดหายตัวตีอุ้ย โอ้โหไม่น่าจะได้ละ สวนดิ โอเค ผมเกือบโยนละถ้าเกิดผมตายช็อตนี้คือโยนละ ล้วงแบบเวอร์เกิน คือไอตอนที่นาคอสที่เราเข้าไปทุบเขาเนี่ยนาคอสมันดันตีงัดพอดีไง เราเข้าไปถึงเราโดนงัดเลยไม่งั้นนาคอสตายแล้วครับผม เนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะคือเล่นน่ะคือเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำคัญหมดนะเช่นแบบนาคอสจะเกิดนาคอสจะมาทำอะไรก็จะมาเอา blue ใช่ไหมเราก็คุมเลย ผมว่าเกมนี้เนี่ยเราไม่ต้องเป็นมูลาแล้วนะเราเป็น Broken Spear ได้เลยนะครับแรงๆเลยนะเพราะฝั่งว่าเนี่ยคือแท้งของไม่ทันเราแล้ว เขาเห็นนะครับผม เกียร์ล่างครับพยายามดัน creep มุดเข้าพุ่มทำไปเดินออกแล้วมุดเข้าพุ่มมาตี งงงครับงงครับ เวเลสจะเหยียบแล้วนะถอยมาก่อนเลยถอยยาว เลือดไม่มีแบบนี้ถอยอย่าไปห้าวครับถอยเลยเก็บกลับมา object ได้นะครับ ตี object แบบชิวๆคนเดียวสบาย อีที 2,000 เรียบร้อยครับ แล้วตัวเราเนี่ยไม่ต้องกลับบ้านเพราะว่าเราห้อยเป็น rune ดูดเลือดมาไงเนี่ยก็ตีดูดเลือดสบายชิวๆ บ้านไม่ต้องกลับครับผม ผมปล่อย dark เลนล่างนะเพราะว่าเลนล่างเนี่ยเขายังมีป้อมอยู่แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะดึงเล่นป่าแถวข้างบนนะ เผื่อแบบจะหาคนมาเอาเลสหรือว่าจะมาดันเลนบน หายตัวก่อนเข้าพุ่มนะเนี่ยเหมือนเดิมเฮ้ย เจอครับ โอ้ยสองบักหายไปเลย เห็นป้าเวลาจะเข้าพุ่มเนี่ยหายตัวก่อนแล้วก็ค่อยเข้าพุ่มเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดผมเดินท่งๆเข้าพุ่มไปอะนาคอสเห็นแล้ว เนี่ยการเข้าพุ่มการย้ายพุ่มเนี่ยสำคัญ อันนี้เราเจอ trap ละ เจอ trap เนี่ยเขาจะเห็นแล้วว่าเราอยู่ข้างบนเขาจะระวังบนละ ต้องผมมาทุบแบบทีเผลอ โอ้โห <laughs> ถ้าเกิดซูมโดนนี่คือตายไปแล้วนะครับ ดูเงินผมดิ หมดผมเงิน 10,000 ฝั่งนู้นเงิน 6,000 เนี่ยผมถึงบอกว่า rank เนี่ยเล่นตัว late game มาโหด คุณจะเล่นหยานก็ได้ถ้าเกิดคุณช่ำนะ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดแบบ ไม่ได้ช่ำหยานขนาดนั้นอะลิงง่ายกว่าเลย แค่แบบเดินเกมได้อะแค่แบบเดินเกมแบบผมอะแบบไม่ต้องไปบวกอะไรเยอะต้นเกมอะ พยายามฟาร์มพยายามหาเงินแล้วก็แบบดักฆ่าคนที่ฆ่าได้อะ เพราะว่า combo ลิงมันก็ไม่ยาก โอ้แต่มัน slow ดิ ส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดจะเข้าแบบนั้นก็หายตัวเข้าไปก่อนนะแล้วก็ค่อยไหล skill 2เข้าไปก็ได้ แต่แบบเขาอยู่ลึกเกินอ่ะเนี่ยคือเราจะไม่หิวนะทุกคน ห้ามตายเด็ดขาด เพราะถ้าเกิดเราตายเนี่ยฝั่งนู้นจะแบบกล้าเล่นทันทีแต่ถ้าเกิดเรายังอยู่เนี่ยฝั่งนู้นจะแบบเฮ้ยลิงยังอยู่เรายังออกไปไม่ได้นะแต่ถ้าลิงตายเนี่ยคือเขากล้าเล่นเลย เพราะว่าเขาจะไม่กลัวลิงมาล้วงแล้ว แต่เราไม่ต้องทำอะไรเยอะบีบๆไปแบบให้เขาออกจากบ้านไม่ได้เงี้ยคือเราก็ได้เปรียบละ เราค่อยๆกินทรัพยากรเขาไปเรื่อยๆในป่าเขาคือเราก็ฟาร์มนะครับผมเงินจะฉีกขึ้นไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้คือ11นาที12นาทีคือของผมจะตันละ ผมขาดเงินอีก100เดียวนะคือของตัน อ่ะของ full แล้วครับผม ในเวลา11ถึง12นาทีของ full แล้ว แต่คือ rank Commander อ่ะคือเราจะได้ฟาร์มอะไรแบบนี้เยอะมาก อย่าไปติดบวกครับเล่น rank Commander นะครับผมอย่าไปติดบวกเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราติดบวกแล้วเราพลาดมาเจ๊งนะครับผมไม่มีใครแบกเราต่อแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ rank นี้ก็ เน้นฟาร์มครับฟาร์มแล้วก็แบบรอหลอยอะ แบบ object บางทีก็ไม่จำเป็นไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดฝั่งนู้นเขาอยู่เยอะนะทิ้งไปเลย คือให้เขาให้ object เข้าไปนะครับแล้วเราไปทำอย่างอื่น ผมดูดเลือด จริงเนี่ยผมควรจะไปดัน wave ล่างขึ้นมานะ ผมแบบ อยากทุบที่เผลอแต่ว่ายากอยู่แฮะ ผมไปดันเลนล่างมาดีไหม น่าจะต้องไปดันแล้วแหละทุกคน แต่เพื่อนจะบวก <laughs> ก็อยากบวกนะกลัวไม่ได้ออกกล้องไอ้ ไม่ได้ถูพอดี โอ้ โหเฮีย 3,000 หรอ จบเกมเลยแล้วกันทุกคน เห็นปะ จบแล้วนะครับผมวูคอง ผมบอกเลยว่า rank Commander เนี่ยลิงโคตรโหดจริงๆเนี่ยลิงเนี่ยมันก็เก่งยัน rank Supreme เลยนะเขาก็ยังเล่นกันอยู่ แต่ว่า rank นู้นเนี่ยเขาจะระมัดระวังไงเขาจะไม่ค่อยโดนล้วงง่ายขนาดนี้ แล้วก็จะไม่ปล่อยให้แบบลิงแบบฟาร์มเวอร์ขนาดนี้นะครับ แต่ว่าใน rank Commander เนาะก็ยังไม่ได้แบบระมัดระวังวูคองกันขนาดนั้นนะครับ ก็ปล่อยให้ลิงฟาร์มจนรวยอย่างเกมเนี้ย ผมเงินฉีกมากๆนะ เพราะว่าเราแบบได้เก็บทรัพยากรใน map เยอะ เราค่อยๆเล่นค่อยๆคุม map ไปเรื่อยเราอย่าไปใจร้อนครับ แล้วก็อย่าไปหัวร้อนด้วยถ้าเกิดเพื่อนตายหรือว่าอะไรเยอะเนี่ยก็ ต้องทำใจครับ เพราะว่า เขาจะเล่นดีทุกเกมมันก็ไม่ได้เหมือนเราครับ เราจะเล่นดีทุกเกมก็ไม่ได้ ผมว่ามันอยู่ที่การควบคุมของตัวเราเนาะถ้าเกิดแบบเราคุมตัวเองได้ เราไม่ไปหัวร้อนตามเกม ไม่ไปหัวร้อนตามเพื่อนอย่างเงี้ยทีมเราเนี่ยก็มีตายกันบ้างอะไรเงี้ยคือผมก็ไม่ได้สนใจ ผมก็ฟาร์มของผม เพราะว่าถ้าเกิดเรามีเงินมาเนี่ย เราก็จะเล่นได้ เราก็จะแบกทีมได้ เพราะว่ามันเป็นวูคองไง late game เนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับ คือมันทุบตายทุกตัวแหละแท้งผมก็บอกเลยว่าทุบตายถ้าเกิดมายืนให้ทุบ แต่ว่าเราจะเลือกทุบแท้งก่อนไหมก็ไม่นะครับ เราควรจะต้องเลือกทุบตัวบางๆก่อนนะครับผม ก็ไม่รู้นะว่าทุกคนอาจจะชอบคลิปแนวนี้หรือเปล่านะครับผมก็อาจจะมีกระแสด้านลบตีเข้ามานะว่าผมแบบมา smurf ตบ rank Com rank อะไรเงี้ยแต่ว่าผมอยากจะมาเล่นให้ดูนะว่า rank Com เนี่ยเราเล่นวูคองขึ้น rank Con เนี่ยสบายเลยนะครับผมแบบอยากจะมาเป็นแนวทางให้กับคนที่ยังติดอยู่ rank Com อ่ะแล้วแบบ โอ้โหไม่มีทางออกเลยจะเล่นตัวอะไรดีเล่นตัวนู้นตัวนี้ก็ไม่ขึ้น ผมอยากแนะนำ ลิงเลยนะครับผมแล้วก็ดูคลิปนี้ครับศึกษาคลิปนี้ ดูสัก2รอบ3รอบเนี่ยก็น่าจะเข้าใจการเดินเกมนะผมว่าเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็อธิบายไว้แบบค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปแต่คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
I thought I had it figured out.